อย่าล้าง แบบอะไรนะ อ้าว นั่น
You see what it is? It's a Bangkok guide.
บางคอก รู้ไหมยะ
Okay, cheers.
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะ อีสัตว์เหี้ย พ่อแม่เลย เชิญ
มึงเล็บยังติดไม่เสร็จเลย สวัสดีค่ะคุณพี่
โอ้
สุดสุดสุด
ย ตายโหง
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วทำไมไม่มีใครแต่งมาเลยอ่ะ
โอ้ ยตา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 ย ชอบมาก คุณมังก้า is like I'm die already and have some please aware for sport day this year ค่ะ สีอะไรคะ
สีน้ำเงินมั้งไม่รู้ มีบิ๊กรูเชียร์
Blue. ไป
Blue team blue team พี่เล็บ
ไปเลยมึงออกไป
เชียร์ครับทุกคน everyone เชียร์เชียร์คุณมังก้า
เยี่ยมค่ะ เออเชื่อคุณแม่อี5 minutes 5 minutes please เฮียดอกทองมาก อีซอ แม่เช่ากับห้องอาหารเกาะ จริงเหรอ เมื่อก่อนมีห้องอาหารเกาะ นี่คือตายแล้วนี่คือตายโอ้ นี่ตายเสร็จเดี๋ยวนี้ตายโหงค่ะ นี่เมาหรือเปล่า
เอาถ่ายรูปให้เมียดูเหรอ
เยี่ยมากเลย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนมาแบบแป๊บนึง ฟักแฟงพี่องค่ะโอ๊ย
กินควย
ขาดพี่แม็กคนเดียวเหรอ
ไป entertain แม่หน่อย
แม็กไม่มา
ฮึบ ฮึบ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  ไป
คืออะไรอ่ะ
ยังไง โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ
สว่างเจิดจ้ามาตั้งแต่หน้าปากซอยครับผมสว่างเจิดจ้ามาตั้งแต่หน้าปากซอย
อันนี้เขียวเหลืองเรืองสะบัดนะใจน้อง
ขนาดนี้ต้องใส่ผ้าคลุมด้วยเหรอ แล้วก็มีกินกอร์ดัน ชุดเขียวยิ่งกว่า ลัด ชา ลัดมาก
2009แข่งด้วย2008ที่พี่ต้องลงไปเอาใช่
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเป็นครับบอกหัวไม่หยอกเลย เร็ว โอ้หักไปข้างหลังหัวนี่หมดทีก่อน ไป ไป ทุกวันนี้เรา แล้วมีผมแล้ว คุณมาก้าคะเดี๋ยวก่อนเด็ก ก่อนจับแล้ว หยุดก่อน Are you allow for staff to wear in a week? You allow ไหม In the morning อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคำนี้เดี๋ยวคำนี้ก่อนปีอย่างนี้แต่ได้3 นาที3 นาที3 นาทียังไม่เข้าพรุ่งนี้3 นาที นั่น Tomorrow is going to temple but it's 3 minutes 3 minutes another day. ลัก
ให้มันได้อย่างนี้
ใส่มาเว้ย ลัก ยกหมดค่ะตอนนี้ยกหมด ยกหมด จะดูหลังปาร์ตี้เนาะ Yeah, but when I work I am professional นะ Party you are presenting everything. อ่าโอเค thank you so much. เล่นโจไม่ได้แล้วเมาแล้วนะ เฮียพี่เกเฮียพี่เก อ่า ได้เปล่า หันไปทางนู้นดิหันไปทางนู้นน้องใส่พี่สาวแล้วเพราะพี่สาวถือสิแล้ว
ตัวแทน
เติมหน่อย เนี่ยถือศีลเหรอ
น่ากลัว แม่ก็น่ากลัวพี่เหรอ
เดี๋ยว
กลัวเลยเหรอน่ากลัวเหรอน่ากลัวพี่นี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ
จ้า เก้าได้
พี่อัญญาพี่อัญญาอย่ามองน้องแบบนั้น
สันนิบาตลง
สันนิบาตลงหน้าแบบว่า สันนิบาตลง ไม่ใช่
ไม่กินเหี้ยอะไร
น้องเขาเป็นลมชัก
แก้วอยู่ไหน แก้วอยู่ไหนอีดอก Absolute ตามได้
สตรอเบอรี่
พูดมากเอามา
พูดมากอีดอก
พูดมากเอามา
น้องพี่น้องเขาจ้าข้าวแล้วเร็ว
เร็วๆโอ้โห ลีลาอยู่นั่นแหละอีดอก หมดแก้ว
กินเหล้าผสมน้ำเขียว
รู้เลยไม่เป็นไรไม่ได้พัดร้อยกว่ารู้เลย ไม่เป็นไร ถ้า8 โมงเดี๋ยวไป9 โมงให้ดู
ไม่ใช่
8 o'clock I will go 9 o'clock. Yeah, with your
มาเปิดแทนกูหน่อย เอาพี่น้องพี่ชายเลยอย่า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 โดนเขาแย่งซีนหมดเลย
ตายมันเลย
เขาแย่งซีน
ตายไปเลย
ขอเปิดเพลงอะขอไอ้นี่หน่อยดิ
วอลเลย์บอลวอลเลย์บอล ส่งมา เอา
ไม่ต้องห่วง เรื่องไวรู้หมด
อ่า อ่า
เอาเด้คือเพียงฟรอม
อ่า
Don't worry
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเขาอยู่พี่บ้านเขาอยู่พี่
เรียกเป็นเดียว ดาวหายอยู่บ้าน
มา ไอ้ฟักก็ดึกกู
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยไม่ได้เลย
เหรอ เบาไปเหรอ
เบาไปเบาไป
เบาไปเนาะ เบาไปแล้วอ่ะ
แต่อย่างเงี้ยมันกินนะ
ไม่อยู่ มันจะไม่เยี่ยอะไรกันนะ
ลูกชิ้นปิ้งก็มีนะ
เอ็นวัน
ปิ้งเองอาหารด้วยตัวเอง ลูกชิ้นอยู่ตรงนั้นแล้วก็ปิ้งเอาเอง
โปรโมชั่น 8 more day you can 8 more day นะ Yeah, you can calculate เดี๋ยวอันนี้คือโปรโมชั่นโอเค รัน ไปไหน ปักใจยังไง
เออพี่แฟงยังไม่ลุกเลย
Sorry ประกัน sorry
สุกไม่อะไร
ช็อตช็อต
ช็อต
พี่อ้อไม่มีใครสู้ได้อ่ะ
อะไรกันเนี่ย เล่นอะไรอ่ะ
แค่ได้หมดอย่างเงี้ยมีตีจังหวะนี้หัวใจ
พี่โอ๊ต แต่มาแล้ว
เลิศไหม มีการถามว่าเด็กเลิศไหม
มาแล้ว
Eat the beef and I think they said it's okay. You know, it's okay. You eat the beef, don't worry.
Okay.
Ah, you eat, you eat.
No, I'm not eat the beef.
You eat the beer.
But drink beer.
Vegetarian.
Oh, yeah.
Potato.
Right,
จัดตรงนั้นเลย จัดตรงท่าเรือเลย
Way to support me นะคะ
Don't be cry. Don't be cry.
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
We still waiting for you for 3 months.